โอเค หุ้นสามรัฐนะครับ หุ้นสามรัฐ หุ้นสามรัฐ วันที่ ศูนย์หกทับศูนย์แปดทับสี่หกสี่เนาะ เอ่อ เด่นภีมได้ เอ่อ เด่นได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับ กันหกนะ เจาะนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งแปด นะครับ เน้นบนกันล่างนะ แล้วก็เจ็ด เดี๋ยวภีมฟันให้นะครับว่าเจ็ดกับหนึ่งมาตัวไหน เอ่อ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เนาะ เจ็ดหนึ่งเป็นเด่นเนาะ กันไว้หน่อยก็ได้นะครับ เจ็ดหนึ่ง นะ เอ๊ะ เมื่อวานชอบมาวิน ใช่ไหม อ่ะ แต่ภีมว่าตัวนี้มานะ ศูนย์หนึ่งสอง มา มาเยอะกว่า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวภีมให้ชุดวินไปแล้วกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไปจับเอา อืม ร้อยบนของภีมได้เป็น สามกับเก้านะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งแปด เนาะ อันนี้เน้นแล้วนะ อืม มันอาจจะสลับกันก็ได้นะ สามหนึ่ง สามหนึ่งศูนย์ แต่ดาวอี สามรัฐมันชอบมาแปลกๆอ่ะ สังเกตมา สามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสอง เนี่ยเรียงอย่างเงี้ย เอ่อ แล้วก็ สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งแปด นะครับ เนาะ สามรอบก็ เลือกตัวที่อยู่ริมๆนะครับ ตัวริมๆนี้นะ ไม่รู้อะ <laughs> พิมพ์ว่าตัวริมๆมันน่าจะมามากกว่า เนี่ยประมาณนี้นะ นะครับ อ่ะ มาดูชุดวิน ชุดวินสามรัฐนะครับ ชุดวิน สามรัฐ ชุดวินมี ศูนย์ สอง หก แปด หนึ่งกับเจ็ดมาหนึ่งตัวนะครับ ร้อยบนเป็น สาม เก้า นะครับ เจ็ดหนึ่งมาหนึ่งตัว แล้วก็ เออ อุ้ย ไอ้นี่ก็สวยนะ เก้ากับสี่อ่ะ เก้ากับสี่มาหนึ่งตัว อันนี้ใช้เซนส์เลยนะ อันนี้ใช้ความแบบ เอ้ย ชอบ อะไรเงี้ย มาหนึ่งตัวนะครับ แต่ชุดวินอะมาอยู่แล้วนะ สองตัว อันเนี้ยเหลือร้อยบนแค่นั้นแหละ ว่าจะเป็นตัวไหน สามกับหกมาหนึ่งตัว เนาะ ถ้าพี่บอกอย่างเงี้ย เอ้ย สามกับห้า สามกับห้า สามกับห้าหรอ ไม่รู้อะ เดายากเหมือนกัน ไอ้ดาวโจนส์ เอ้ย ไม่ใช่ดาวโจนส์ สามรัฐอะ เนาะ กันสี่ไว้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์เตือนไว้นิดนึงเนาะ โอเค ขอให้โชคดีครับ สามรัฐวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันดาวโจนส์นะ